ต้นปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นักสกีชาวโซเวียต เก้า คน วางแผนเดินทางสู่เทือกเขาอูรานเหนือ โดยมีจุดหมายคือการเล่นสกีบนยอดเขาโอทอเทน พวกเขาทั้งหมดมีประสบการณ์สูงมาก สุขภาพร่างกายแข็งแรง และเตรียมการก่อนปีนเขาเป็นอย่างดี แต่หลังจากผ่านไป หก วัน พวกเขากลับติดต่อไม่ได้ ทีมค้นหาใช้เวลานานหลายวัน กว่าจะเจอเต็นท์ของพวกเขา มันถูกตั้งอยู่ท่ามกลางหิมะอันหนาวเหน็บ ประตูเต็นท์ฉีกขาดมาจากด้านใน เหมือนมีใครกำลังหนีอะไรบางอย่าง ทีมค้นหาพบห้าศพแรกอยู่ไม่ไกลนัก กระจัดกระจายเหมือนวิ่งหนีอะไรบางอย่าง หลายคนใส่แค่เสื้อผ้าบางๆ บางคนก็เท้าเปล่า จากนั้นอีกหลายสัปดาห์จึงค่อยพบศพที่เหลือ แต่พบศพในสภาพที่แปลกประหลาดมากๆ เช่น กระดูกหักโดยไม่มีรอยฟกช้ำภายนอก ไม่มีลิ้น ไม่มีลูกตา เสื้อผ้าปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสี และทฤษฎีต่างๆ ก็ผุดขึ้นมามากมาย บางก็ว่าเจอหิมะถล่มใส่ หรือโดนอาวุธลับทางทหาร เพราะตรงนั้นอาจเป็นพื้นที่ทดสอบอาวุธ หรือโดนคลื่นเสียงต่ำของลมปะทะกับภูเขา จนทำให้เกิดอาการวิตกจริต จนทำให้ทุกคนวิ่งหนีโดยไร้เหตุผล จนเสียชีวิตจากความหนาว บางคนก็ว่า พวกเขาอาจเจอสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์